สวัสดีครับพี่น้องมังกรอีสานชาแนล เดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องเก็บบักกอครับไป ไปหาเจ้าของเพิ่นเลยครับ เนี่ย อันนี้คือลมเนี่ย
จับลม
แม่หน่วยใหญ่แท้วะ เอาเอาขึ้นไหม
เอาเขาไม่เอาขึ้นเด้
ลมก็ลมเลยติ
อืมเดี๋ยวรากมันขาด
แม่นบ่ มันสีใหญ่จังซี่เดี๋ยวนี้ เก็บได้หลายปานใดแล้ว
ไปซาเล้งเยอะ
อันนี้มันสีสุกเลยนะ
อืมมีไว้กินสุก ไปขาย ไปถ่ายดูต้นดกๆอย่างเงี้ย
หน่วยมันบ่ค่อยงามเนาะ หาลักต้นก็งามหลายเนาะหน่วยมันเนาะ เนาะ
มันแรงเนี่ยช่วงนั้นน่ะ
หน่วยมันสีงามหลายวะ มาเอาอีกบ่เนี่ย เอาให้เต็มเอาให้เต็ม
ไปข้างล่างแล้ว
เอาบอกให้เอิญ เดี๋ยวไปยกมาให้อ่ะ เนี่ยหรอก
ลงไปเออเบิ่งตากันมา
อืม
ไม่ฝืดแต่ขันมันกรอบมันจะฝืด
อืม
นี่นาพ่อพ่อค้าครับ
เอาอีกแล้ว มันฝืด
นาพ่อค้า
โอ้ลงสีเบาเลยลงลงแบบนี้
เดี๋ยวเอา มองเลยเนาะ อาดเนื้อกอง เต็มเต็มเต็มรถกระบะเจ้าได้จักได้ จักตันสามตันได้บ่
ตันบ่บ่ได้ตันกลัว เห็นไหมจะเรียบขันซุ่มซุ่มซุ่มเนี่ยมันกรอบมันจะ มันจะฝืดขันมะกอมันจะกรอบมันจะฝืดขันมะกอ ขันบนดำเนินพวกไอ้แขกดำมันจะเบิ้งสิมือนมือนจับมือรู้เลยเลย
อืม
ขันมือนปุ๊บนี่จะแข็งเนี่ยขันจับมือมือนจะแข็ง
อืม
ขันจับฝืดได้มือมันจะกรอบมะกอ
อืม
จับมือง่ายสังเกตง่ายเนี่ย
อันนี้กรอบมันบ่
แม่นขันจับฝืดฝืดกรอบเนี่ยเจ้าจับตัวนี้มันจะเป็นมือนๆเห็นปะ
เพราะมันมีนวลมันเนาะ
อืม
มันเป็นนวลมันเตะ
แม่น ไปไปสิฝุ่นไป
เนอะข้างล่างอยู่ตรงนี้
ตรงไหน
นี่ตรงไป
อ้อมอ้อมไม่บ่
เออมีทางลง
ไปสินะไป
เอาแล้วซุ้มหน่วยยาวๆนี่ครับเจ้าของเพิ่นบ่กล้าเอากล้องครับเจ้าของเพิ่นอาย มีแต่ปลาปลากอเลยพี่น้อง ปลาปลากอครับ ปลาบักฮุงเขาเนี่ยนะครับ สวนที่เคยถ่ายนะครับพี่น้องคลิปที่แล้วนะครับ คุณนะครับเอารถลงไปใส่ รถลงไปใส่ มันก็งามพี่น้องมันก็เลย นี่ครับ โอ้เบิ่งดูพี่น้องตัวน้อยๆ นี่ครับ ตัวน้อยๆ สั่งได้เด้อพี่น้อง แชทมาถามเลยครับ พิกัดก็อยู่ที่ชัยภูมิครับ หลายครับพี่น้องปลูกเป็น บอกสิบไร่หมดแล้วครับ หลายครับแต่หนานี่ก็ตลาดเพิ่นก็ยังเด่นโตอยู่คือว่านะครับเจ้าของเพิ่นว่า อยากได้ต้นไม้งามๆแต่หนาแรงนี่บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องอีกจักหน่อยครับ ไม่ต้องห่วงเลยอะ หน่วยทอแขนนี่ก็เอาครับ นี่ครับ ต้นนี้หน่อยกระเดียกระดอได้พี่น้อง นี่ครับ ต้นเดียวไม้ค้ำไว้ครับ โอ้ย แขกดำแขกเอียง พันเพิ่น หุ้งกรอบครับ หุ้งส้มตำ ไว้สุกก็ได้ ครับ เจ้าของสวนเพิ่นบ่กล้าออกกล้องพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากอายกล้อง นี่นะครับ ขอลงทุนครับพี่น้อง ผมสิลงไปถ่ายมันก็ไกลโพดครับ แต่คลิปก่อนเนี่ยครับเห็นเห็นอยู่คลิปคลิปก่อน ครับ สะอ่อนหลายดกหลาย เพราะว่ามันปลูกใหม่ครับยัง ว่าทันได้เต็มที่ปานใดอันนี้ขนาดยังไม่เต็มที่เลยพี่น้อง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งมุมนู้นนะครับ นี่ครับเป็นอีกมุมหนึ่งของสวนครับ สั่งเลยเด้อพี่น้องสั่งเลยครับผู้ใดอ่า อยากได้จำนวนหลายๆนะครับตันสองตันสามตันสี่ตันได้เบิดครับ สั่งได้เดี๋ยวแชทมาถามส่วนตัวเลยครับ หลายครับ ลูกใหญ่ เนี่ยครับ เดี๋ยวสิเฝ้าไป ธุระอื่นนะเด้อครับเดี๋ยวพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแค่นี้ก่อนนะครับ ครับเพิ่งครับ ต้นน้อยๆกระดกสั่นนะเมื่อนี้มันเก็บไปครึ่งหนึ่งเลยครับบางท่าน เก็บใส่เข่งไป นะครับ ต้นน้อยๆดกซะว่าท่านไม่ใหญ่นะครับ ครับ เดี๋ยวสิเฝ้าไปธุระมาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ คงเอาไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับมังกรอีสานชาแนลครับ ถ้าอยากได้อยาก รับไปขายอยากนั่นก็ ทักแชทส่วนตัวเลยครับ เดี๋ยวที่พามาหอดหมองเลยครับตอนนี้กำลังดก พอขาคนกลางเพิ่นก็แย่งกันแซวนะครับ ครับ เด้อพี่น้องนะคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ฝากไปธุระ สวัสดีครับ